สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาลองวิ่งแอป Bolt กันนะครับว่าเราจะได้กี่บาทกัน เป็นงานตัวแรกครับ ลองดูกันครับว่าไปกี่โลแล้วก็จะสรุปราคาให้ อันทีละอันเลยนะครับ จบลูกค้าคนแรกไปแล้วครับมาประมาณ10โลครับก็ค่าโดยสารอยู่ประมาณ127 บาทครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่สุขุมวิท 7ครับนานา ไปดูกันต่อครับว่าเราจะได้งานต่อไป ไปไหนกัน ผมตอนนี้จบไป2งานแล้วครับงานเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่ามันเด้ง เร็วมากเลยตอนนี้ก็ ยอดได้อยู่ วันนี้ก็203 บาทแล้วครับตอนนี้บ่าย 3:45แล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าเรา ได้เท่าไหร่กัน ครับผมตอนนี้ก็ผ่านไป2ชั่วโมงแล้วนะครับก็ ตอนนี้เราได้ยอดทั้งหมด353ครับตอนนี้อยู่ตรงสุขุมวิท BTS พร้อมพงษ์ครับผม เราไปดูต่อครับว่าได้เท่าไหร่ครับ ครับผมตอนนี้อยู่ตรงเขตสาทรแล้วฮะอยู่ซอยสาทร1ในตึก เอเชียเซ็นเตอร์ครับผมเดี๋ยวดูกันครับว่าเราจะได้งานไหม ครับผมจบงานที่ไปส่งแถวคลองเตย นิดนึงนะครับตรงฝั่งโน้นครับแล้วก็วนมาได้92 บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูงานต่อเลยครับผม 6:43แล้วครับตอนนี้ได้561 บาทครับผมตอนนี้โผล่มาตรงแถวตากสินครับ นี่เรามาดูกันครับว่า ผมว่าจะฟิกสักประมาณ2 ทุ่มครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ครับ บาย ก็จบไปแล้วนะครับกับการวิ่งแอป Bolt นะครับก็ ยอดที่ได้นะครับก็589 บาทนะครับผม วิ่งตั้งแต่บ่าย 2ถึงประมาณ2 ทุ่มโดยประมาณครับเพราะว่าแวะกินข้าวด้วยเพราะหิว นะครับ ก็แอป Bolt นะครับก็จะเป็นแอปที่เป็นแอปวินนะครับหรือว่าก็จะมีหลายรถเลยครับ ก็สามารถเลือกกันได้นะครับสำหรับผมเป็น Bolt มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับผมและกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ